อ่ะพร้อมหรือยัง อ่ะหลังจากที่เราเรียนในเรื่องของเครื่องดนตรีไปแล้ว ไหนลองทบทวนนะเครื่องดนตรีไทยมีกี่ประเภท อ่ามีสี่ประเภทนะก็คือมีเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตีแล้วก็เครื่องเป่าโอเคทีนี้ในการนำเครื่องดนตรีมารวมเป็นวงนะเขามีวิธีการ อยู่ด้วยกันสามอย่างนะก็คือการรวมกลุ่มเครื่องตีนะประเภทแรกเราเรียกว่าปี่พาทย์นะหรือว่าวงปี่พาทย์คำว่าปี่ก็คือปี่ คำว่าพาทย์แปลว่าเครื่องตีจำได้ไหมเทอมที่หนึ่งที่เราเรียนประวัติสมัยสุโขทัยจำได้ไหมคะอ่าคำว่าพาทย์แปลว่าเครื่องตีเพราะฉะนั้นวงปี่พาทย์ก็คือวงที่ประกอบไปด้วยเครื่องตีเป็นหลักนะคะ ประเภทที่สองเรียกว่าวงเครื่องสาย วงเครื่องสายก็คือเอาเครื่องดีดเครื่องสีมารวมกันเป็นหลักใช้คำว่าเป็นหลักเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ดีดกับสีจริงๆแล้วมันก็มีตีอยู่ด้วยแหละนะแล้วก็มีเป่าอยู่ด้วยแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเครื่องหลักนะคะแล้วก็ประเภทที่สามเราเรียกว่าวงมโหรีมโหรีก็คือการนำเอาทั้งสี่ประเภทมารวมกันนะคะก็คือเป็นปีพระเป็นเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีเครื่องเป่ามีครบหมดเลยอ่ะทีนี้เรามาดูว่า โดยหลักการ ก็อย่างที่ครูอธิบายนะคะก็คือวงดนตรีไทยมีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มแรกก็คือเรียกว่าลักษณะของวงปี่พาทย์ นะคิดจำง่ายๆก็คือจะมีเครื่องตีกับเครื่องเป่าเป็นหลักนะเป็นหลัก กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มวงเครื่องสาย นะกลุ่มวงเครื่องสายใช้เครื่องดีดบวกเครื่องเป่าเป็นหลักนะเป็นหลักก็คือในที่นี้มักจะเป็นเครื่องบรรเลงทำนองก็คือให้ทำนองนะเสียงดังเป็นตัวเป็นตัวเดินเดินเดินเพลงว่างั้นเถอะนะ ต่อมากลุ่มสุดท้ายก็คือ กลุ่มวงมโหรี นะกลุ่มวงมโหรีมโหรีก็คือเอาทั้งเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีเครื่องเป่ามารวมกันหมดเลยเรียกว่าวงมโหรีทีนี้มโหรีมาจากอะไรนะคะมโหรีก็มาจาก การเอานำคำว่า มโหฬารมโหฬารแปลว่าใหญ่ใช่ไหมคะมารวมกับคำว่าดนตรีนะ เอามารวมกันปรับคำนั้นลดคำนี้กลายเป็นคำว่ามโหรีแทนนะคะ ครูอนุญาตให้นักเรียนถ่ายวิดีโอหรือบันทึกเสียงได้หรือจะใช้วิธีการจดหรือจะถ่ายรูปได้หมดเลยนะคะขอให้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะมีโทรศัพท์ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ยัง ไปต่อนะคะ ทีนี้เราจะมาดู กลุ่มแรกนะก็คือกลุ่มวงปี่พาทย์ กลุ่มวงปี่พาทย์นะคะ ปี่พาทย์ก็จะมีหลากหลายขนาดหลากหลายชนิดเลยนะคะทีนี้ ทำไมมันต้องมีหลายชนิดเพื่ออะไรนะมีหลายชนิดเพื่ออะไร ก็เพื่อให้มันเหมาะสมกับการแสดงหรือการใช้งานประเภทนั้นๆอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันว่าแต่ละชนิดที่ทำขึ้นมาทำเพื่ออะไรมีที่มาอย่างไรนะคะประเภทแรก อ่าวงปี่พาทย์ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าวงปี่พาทย์ชาตรี เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันนี้เลย อ่ะอันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของปี่พาทย์ชาตรีนะคะก็จะมีระนาดเอกอ่ามี ตะโพนไทย แล้วก็มี กลองทัด อันไหนเป็นกลองทัดคะนักเรียน ที่เป็นสองใบคู่นะคะนั่นคือกองทัดเนาะคำว่ากองทัดก็คือมาจากนักเรียนเห็นไหมว่ามันมีไม้ทัดอยู่ข้างหน้า มีไม้ทัดเป็นกากบาทอย่างเงี้ยอยู่ข้างหน้าเรียกว่ากองทัดนะคะ ถ้าสมัยเริ่มแรกยุคแรกๆวงปี่พาทย์ เครื่องห้าอย่างเบาจะมีกองทัดแค่ใบเดียวนะแล้วไม่ได้ใช้ตะโพนนะคะค้องก็ไม่ใช่ค้องวงนะคะเป็นค้องคู่นะสมัยสุโขทัยนะคะสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยา พอตอนนี้ปรับพัฒนาขึ้นมาแล้วนะคะวงปี่พาทย์ชาตรีหรือวง ปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักเป็นอันเดียวกันนะนักเรียนอย่าสับสนนะคะจำให้ดีว่า วงปี่พาทย์ชาตรีหรือวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก เป็นอันเดียวกันทำไมใช้คำว่าอย่างหนักเพราะว่าเครื่องดนตรีที่เพิ่มเข้ามามันเป็นเครื่องดนตรีที่มีน้ำหนักนะมีน้ำหนักก็คือค่อนข้างเยอะแล้วก็หนักนะคะ อ่าวงชนิดนี้ ใช้ประกอบการแสดงละครชาตรี จึงเรียกว่าวงปี่พาทย์ชาตรี จำได้ไหม จำได้ไหมคะ จำให้ได้นะนี่เป็นหลักการสำคัญนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาครูออกข้อสอบอันนี้คือคำตอบของเราครูก็สอนเน้นๆเนื้อๆเลยนะคะสอนเน้นๆเนื้อๆเลย ลักษณะของวงปี่พาทย์ชาตรีก็คือมีห้าชิ้นตามนี้นะคะห้าชิ้นตามนี้ก็คือมีระนาดเอกหนึ่งตะโพนไทยหนึ่งนะคะ กองทัดหนึ่งอันนี้เป็น ปีหนึ่งแล้วก็ของวงใหญ่หนึ่งนะคะ โอเคต่อไป วงปีเอ่อปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องห้า เหมือนไหม เหมือนกับปี่พาทย์ชาตรีเมื่อคู่ไหม เหมือนไหมคะ เหมือน อ่ามันมีข้อไม่เหมือนอยู่อะไรที่ไม่เหมือน
สอง
เลขไหน
เลขสอง
อ่าเลขสามนะคะเลขสามไม่เหมือน อ่าคำว่าปี่พาทย์ไม้แข็งก็คือใช้ไม้แข็งในการบรรเลงก็คือจะเป็นวงที่ให้เสียงดัง นิยมใช้ในงานประเภทที่ต้องการความดังเพราะว่าคนไทยในสมัยก่อนไม่มีเครื่องเสียงนะนักเรียนไม่มีเครื่องเสียงเพราะนั้นเครื่องดนตรีไทยเนี่ยจึงถูกออกแบบให้มีความดังก้องกังวานในตัวมันเองนะคะการใช้ไม้แข็งไม้แข็งก็คือครูได้เอาให้นักเรียนดูไปแล้วเนาะก็คือเป็นไม้ที่ทำเป็นลักก้อนสีดำอะเวลาตีจะเสียงดังกังวานมากจะใช้ในงานวัด งานกฐินผ้าป่า การแสดงกลางแจ้งที่โล่งทั้งหลายนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม้แข็งนะไม้แข็งเครื่องห้าก็คือมีจำนวนห้าชิ้นหลักๆนะคะ เอาครูคะทำไมในนี้มีหกล่ะเขาไม่ได้นับตามจำนวนนะคำว่าเครื่องห้าก็คือประมาณว่ามีห้าชิ้นทีนี้มันเพิ่มเข้ามาก็คือ อ่าเลขที่สามเราเรียกว่ากลองสองหน้า จำให้ดีนะคะกลองสองหน้านะมีปีนะเลขหนึ่งคือปีเลขสองคือกองทัดใช้กองทัดใบเดียวนะคะเลขสามคือกลองสองหน้าเลขสี่คือตะโพนไทยเลขห้าคือ ฆ้องวงใหญ่เลขหกคือ ระนาดเอกอ่าอันนี้คือวงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องห้า ต่อไป ก็เรียกว่าเป็นเซตย่อยของของวงปี่พาทย์ชาตรีก็คือมีการแบ่งย่อยลงมาอีกนะคะ ปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องคู่อ่ะอะไรเพิ่มเข้ามานักเรียน เพิ่มจากเครื่องห้าอะไรเพิ่มเข้ามาอะไรหายไป มีอะไรเพิ่มเข้ามาคะ ก็คือมีระนาดทุ้มมาเพิ่มคู่กับระนาดเอกเห็นไหมคะ มีระนาดทุ้มระนาดทุ้มมาคู่กับระนาดเอก แล้วก็มีฆ้องวงเล็กมาคู่กับฆ้องวงใหญ่ แล้วก็มีกองทัดสองใบก็เป็นคู่นะคะ ยกเว้นตะโพนอ้าวครูคะแล้วตะโพนคู่กับอะไร ตะโพนคู่กับกองทัดค่ะ กองทัดกับตะโพนตีคู่กัน นะตีคู่กันเขาจะตีล้อกันนะคะสองใบนี้นะคะ อันนี้ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นขั้นสุดของเครื่องตีไทยนะ ประเภทเครื่องตีเป็น ตะโพนกับกองทัดเนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันนะเป็นของคู่กัน ต่อไป อ๋อ แล้วรู้ไหมว่า ไม้แข็งเครื่องคู่ใช้ในงานอะไรนักเรียน เฉกเช่นเฉกเช่นเดียวกับเครื่องห้าเลยค่ะนักเรียนเพียงแต่ว่างานใหญ่ขึ้นก็วงใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองอ่าหรือว่าถ้ามีตังจ้างมากขึ้น <laughs> ก็ได้ <laughs> คือมีตังน้อยเอาแค่เครื่องห้าก็พอมีตังเยอะจำนวนนักดนตรีเพิ่มขึ้นค่าค่าจ้างวงก็มากขึ้นก็แพงขึ้นด้วยอลังการมากขึ้นด้วยก็ก็เพิ่มได้ถ้าถ้าอลังการยังไม่พอก็อันนี้เลยเครื่องใหญ่ ก็เป็นขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ก็จะเพิ่ม เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักเรียนสังเกตอะไรที่เพิ่มเข้ามาจากเครื่องคู่ บ้าง ฉาบ ฮะ อะไรนะ พูดชัดๆครับดิ ปีนอก อ่ะก็คือเอาง่ายๆเพิ่มปีเข้ามาอีกตัวหนึ่งแต่จริงๆน่ะโดยโดยหลักการทั่วไปเนาะเขาก็ปีปีเอ่อเราเดียวเนี่ยก็หาคนเป่ายากมากแล้วนะคะไม่ไม่จำเป็นก็ได้นะคะ เครื่องใหญ่ไม่จำเป็นต้องมีปีสองตัวสองเรานะคะใช้เราเดียวก็พอนะคะแต่ถ้าสามารถก็สองได้นะคะ มีอะไรเพิ่มมาอีก เออระนาดเอกเหล็กกับระนาดทุ้มเหล็กอันนี้นักเรียนจำให้ดีว่าเป็นหัวใจสำคัญของวงเครื่องใหญ่ทั้งหลาย นะ อะไรก็ตามที่มันมีขนาดใหญ่นะเป็นวงเครื่องใหญ่จะต้องมีระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็ก ถ้าเอาสองตัวนี้ออกจะกลายเป็นวงเครื่องคู่ จำไว้ให้ดีนะ และวงเครื่องใหญ่จะต้องมีระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็กเข้ามา ถ้า เอาออกก็จะไปเป็นวงเครื่องคู่เลยนะคะเครื่องคู่เลยส่วน accessory ก็คือพวกเครื่องกำกับจังหวะทั้งหลายก็เพิ่มเข้ามาให้มันเหมาะสมนะคะ ก็มีเพิ่มฉาบเพิ่มโมงเข้ามานะคะมีกองสองหน้ากลับเข้ามาอีกนะคะ ก็ตามนี้ทีนี้ต่อไป ส่วนในการบรรเลงก็ ก็ วงใหญ่งานใหญ่ค่ะ ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพเลยต้องการความอลังการขนาดไหน เล่นได้ทั่วไปทุกอย่างทุกงานนะคะ ต่อไป วงปี่พาทย์ไม้นวม วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์แล้วก็วงปี่พาทย์มอญเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างนะคะ มาดูทีละอย่างเนาะอ่าไม้นวมก่อน ความพิเศษของวงปี่พาทย์ไม้นวมก็คือ ยังเรียกว่าวงปี่พาทย์นะ แต่ไม่ได้ใช้ปี่ เครื่องเป่าไม่ได้ใช้ปี่ ใช้ขลุ่ยแทน ทำไมต้องใช้ขลุ่ยเพราะว่า วงชนิดนี้มีไว้บรรเลงประกอบการขับร้องหรือฟ้อนรำที่ที่ต้องการความนุ่มนวลอ่อนหวานค่ะ วงชนิดนี้นะ ใช้ประกอบการขับร้องฟ้อนรำและ การแสดง หุ่นละครเล็ก อ่าหุ่นละครเล็ก ซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่า เอ่อ การขับที่เรียกว่าขับสังขารานะจะต้องใช้ซออู้ในการบรรเลงประกอบเพลงนี้ นะทำนองก็คือ น้อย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 อันนี้คือทำนองนี้ที่ซออู้จะต้องเป็นผู้สี เพราะนั้นข้อบังคับของวงนี้ก็คือต้องใช้ขลุ่ยเพียงอ ใช้ซออู้นะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นระนาดเอกระนาดทุ้มของวงใหญ่ของวงเล็กกองตะโพนตะโพนตามนี้เลยอ่ะ มีข้อสังเกตเนาะว่ามีกลองตะโพนเพิ่มเข้ามา กลองตะโพนเป็นไง ก็ลักษณะของตะโพนเป็นยังไงกลองตะโพนเป็นอย่างนั้นเลยแต่ ปกติเนี่ยตะโพนจะใช้ใบเดียวใช่ไหมคะ แต่พอกลายเป็นกลองตะโพนจะต้องมีสองใบ แล้วเอามาตั้งเอียงๆเหมือนกับ กองทัดอะ เอามาตั้งเอียงๆเหมือนกับกองทัดคือตะโพนเนี่ยจะมีฐานสองข้างถูกต้องไหมก็เอาฐานออกข้างหนึ่งค่ะให้มันเหลือข้างเดียวแล้วตั้งให้มันเอียงอย่างนี้แล้วก็ใช้ไม้ตีปกติใช้มือตี อ่าใช้ตีอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือวงปี่พาทย์ไม้นวมนะ ต่อไป วงที่สี่ อ่าวงที่สี่ชื่อว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์โอ้ ถ้าฟังจากชื่อเนาะนักเรียนจะบอกว่าดึกดำบรรพ์นี่ต้องเก่าแก่โบราณโบราณแน่ๆเลย no ไม่ใช่ เรียนจำให้ดีนะคะคำว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ จริงๆแล้วในยุคนั้นที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นวงที่มีความทันสมัยที่สุด โอ้ทันสมัยยังไงก็คือผู้ก่อตั้งวงเนี่ยท่านไปศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ แล้วช่วงนั้นก็คือประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีชาวฝรั่ง ชาวต่างชาติเนี่ยมาอยู่ในประเทศไทยเยอะละ อังกฤษเอ่ยฝรั่งเศสเอ่ยมาเยอะละแล้วเขาก็มาดูละครไทย แล้วท่านผู้ก่อตั้งเนี่ยท่านก็มาดูแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ มันมีหลายอย่างที่มันไม่ค่อย support ฝรั่งฟังแล้วมันดังไปไอ้เดิมๆที่เรามีอยู่เนี่ยเสียงมันดังไปแล้วก็บางอย่างมันฟังยากท่านก็เลย ตั้งวงดนตรีชนิดนี้ขึ้นมา พร้อมกันนั้นก็ได้สร้างละคร ชนิดนี้ขึ้นมาด้วยนะคะให้ละครชนิดนี้ชื่อว่า ละครดึกดำบรรพ์ โดยเลียนแบบการแสดงละครโอเปร่าของฝรั่ง โอเปร่าเป็นยังไงนักเรียนอยากรู้นักเรียนไป search ใน YouTube ดูได้นะคะว่าโอเปร่าเป็นยังไงนะคะ มีการขับร้องคล้ายๆฝรั่งก็คือปกติละครไทยเนี่ยคนร้องจะไม่ร้องเองนะคะคนรำคนแสดงไม่ร้องเองจะมีผู้พากย์ผู้ขับให้เหมือนโขนเนี่ยค่ะแต่พอมาเป็นปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ปุ๊บเปลี่ยนนะคะให้ผู้ร้องร้องเองแล้วก็ให้เพลงมันมีความทันสมัยในยุคนั้นมากขึ้นให้ฝรั่งฟังได้สบายหูมากขึ้นอย่างนี้นะคะก็ ให้ชื่อละครนั้นว่าละครดึกดำบรรพ์แล้วก็ให้ชื่อวงปี่พาทย์ชนิดนี้ว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ด้วย แล้วคำว่าดึกดำบรรพ์มันมาจากไหน คำว่าดึกดำบรรพ์ก็มาจากชื่อโรงละคร ก็คือสถานที่แสดงนั่นเองนะคะสถานที่ที่ใช้แสดงนั้นชื่อว่าโรงละครดึกดำบรรพ์ก็เลยตั้งชื่อทั้งวงแล้วก็ตั้งชื่อทั้งละครเนี่ย เป็นชื่อของโรงละคร งงไหมสับสนไหม งงไหมคะ งงไหม ก็เหมือนเหมือนป่าแดดวิทยาคมเนี่ยมีวงโยธวาทิตหนึ่งวง คนก่อตั้งก็คือครูนี่แหละ ทำไม จะให้ทำยังไงจะให้รู้ว่าวงนี้มันคือของใครมันมาจากที่ไหนก็ตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับโรงเรียนก็เลยเป็น พี ดับเบิลยู เค Marching Band ทำไมชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นวงสากล จะเป็นป่าแดด Marching Band มันก็ดู มันดูตลกมันดูขืนๆใช่ไหมเพราะนั้นก็ตั้งชื่อให้มันสอดคล้องอันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันไม่เห็นต้องงงไม่ต้องงงอะไร อ่ะ ทีนี้มาดู ในวงนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือมี ระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มเหล็ก เออหูแล้ว ระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มเหล็กนะคะเอ่อ ระนาดเอกธรรมดาระนาดทุ้มธรรมดานะคะกลอง อะไร ที่มีสองใบกลองอะไร อ่ากลองแขกอ่าของวงใหญ่ของวงเล็กนะโมงชิงฉาบแล้วก็ปี่ อันนี้เรียกว่าปี่ชวาหรือปี่ไฉนนะคะ ต่อไป วงปี่พาทย์มอญ อ้าว คำถามคือวงดนตรีไทยทำไมเป็นวงปี่พาทย์มอญล่ะคะ อันนี้ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อน อ่า นักเรียนใครเคยดูหนังเรื่องประกาศพระนเรศวรประกาศอิสรภาพบ้าง เคยดูไหม ไม่เคยดูไปดูนะคะมันจะมีฉากตอนที่พระนเรศวรประกาศอิสรภาพเสร็จแล้วท่านก็สั่งให้ถม แม่น้ำ ถมถนนข้ามแม่น้ำเพื่ออพยพ คนไทยที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นเชลยที่พม่า ในตอนนั้นไม่ได้มีแค่คนไทยนะคะมันก็มีคนไทยคนมอญคือใครก็ตามที่อยากไปอยู่กับฉันน่ะอยากไปอยู่กับเราอ่ะอยากไปอยู่กับ ประเทศไทยหรือสยามในตอนนั้นหรืออยุธยาในตอนนั้นใครก็ตามที่อยากมาอยู่กับเราอยากสงบร่มเย็น อยากสบายอกสบายใจก็ให้ขนข้าวขนของมาหนึ่งในนั้นก็คือมีคนมอญ และถามว่าปัจจุบันประเทศมอญอยู่ไหนคะ นักเรียนทราบไหม ทราบไหมคะ มอญไม่มีเมืองค่ะตอนนี้มอญไม่มีประเทศเพราะว่าอะไรเพราะว่าโดนยึดไปแล้ว แต่ถ้าถามครูว่าแล้วเมืองมอญแต่ก่อนมันอยู่ตรงไหนคะก็คืออยู่ในประเทศพม่าค่ะ สัญลักษณ์ของคนมอญคือหงส์ เพราะนั้นเมืองมอญก็คือหงสาวดี นั่นคือประเทศมอญ ใช่แต่ตอนนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพม่าไปแล้วเพราะนั้นมอญก็ไม่ได้มีประเทศเป็นของตัวเองเขาเรียกว่าไม่ได้มีประเทศเป็นเอกราชเป็นของตัวเองนะเพราะนั้นคนไทยนับว่าโชคดีแล้วนะคะ ทีนี้พอคนมอญมาอยู่เขาก็ขนเอาทุกอย่างของเขามาหมดนะคะทั้งวัฒนธรรมประเพณีรวมถึงดนตรีซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมหนึ่ง คนมอญก็มีวงดนตรีเป็นของตนเองและมีรูปแบบของวงดนตรีเป็นของตนเองนักเรียนจะสังเกตนะให้นักเรียนดูนะคะ คู่แรกข้างหน้าเห็นไหมอ่าเดี๋ยวครูจะชี้ให้ดู ข้างหน้า อันนี้คือฆ้องวงมอญนะนักเรียน ที่เป็นลักษณะโค้งอย่างนี้ นี่คือฆ้องวงมอญอันนี้เป็นโมงสามใบนะโมงสามใบ โมงสามใบอันนี้เป็นเปิงมางคอก เปิงมางก็คือกลองชนิดหนึ่งนะในนี้ประกอบไปด้วยกลองสองหน้า หลายๆใบหลายๆขนาดเอามาห้อยเรียงรวมกัน นักเรียนมักจะได้ยินใน เพลงลูกทุ่งทั้งหลาย อันนี้เป็นลักษณะของฆ้องวงมอญ อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูเมื่อกี้ใหม่ อ่ะ ในนี้มีมีเอ่อ มีลูกเปิงมางหรือกองสองหน้าแล้วเรียงกันในนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือระนาดทุ้มเหล็กนะระนาดทุ้มระนาดเอกระนาดเอกเหล็กนะคะแล้วก็ชิงฉาบกับโมงข้างหลังแล้วก็มีปี่มอญอยู่ตรงนี้ ทีนี้เอกลักษณ์ของ ปี่พาทย์มอญคือส่วนใหญ่ เครื่องดนตรีเนี่ยสำเนียงเสียงที่ออกมาจะเนิบนาบแล้วก็เศร้าเพลงมอญส่วนใหญ่จะสำเนียงเศร้าฟังแล้วเราจะรู้สึกเหมือนมันโศกเศร้านะคะอันนี้คือตะโพนมอญนักเรียนตะโพนมอญเนี่ยโดยเฉพาะ คนเหนือนิยมเอาตะโพนมอญมาใช้มากนะตีมันจะดังเถงทึงหรือว่าคนคนคนเหนือเรียกว่ากองเถงทึงนั่นเองนะคะ เถงทึงเถงทึงนะคะฟังแบบฟังแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนมันแบบมันจะตายอ่ะอืมเถงเท่งทึงในภาษาจีนแปลว่าเสียชีวิตแปลว่าตายถูกต้องไหมดังนั้นคนมันก็ช่างเปรียบเทียบทีนี้ครูจำครูกำลังจะบอกว่า เอ่อเนื่องจากว่าเสียงมันเศร้าคนไทยส่วนใหญ่อันนี้จำให้ดีนะ คนไทยส่วนใหญ่นิยม นิยมนำวงปี่พาทย์มอญไปบรรเลงในงานศพ หนึ่งเลยคือเสียง เสียงที่ออกโทนเศร้ามีความเศร้า สองคือความอลังการของเครื่องดนตรี นะวงปี่พาทย์หนึ่งวงเนี่ยเขาอาจจะมีฆ้อง ฆ้องวงเนี่ยนะคะวางเป็นแผงหน้าเนี่ย หกวงก็ได้ สี่วงก็ได้ คือแล้วเขาก็จะมีการนำขนนกยูงอะค่ะมาประดับ ตามเครื่องคือเครื่องมันจะหรูหราอลังการแล้วก็นิยมเอาทั้งไฟเฟยมาประดับตามของก็คือมันเห็นถึงความอลังการนะคนไทยผู้มีอันจะกินทั้งหลายก็เลยนิยมจะนำวงปี่พาทย์มอญไปบรรเลงในงานศพ แต่ครูถามว่าแล้วจริงๆแล้วเขามีไว้เพื่องานศพอย่างเดียวไหม No ไม่ใช่ วงปี่พาทย์มอญคนมอญเขาก็ใช้ในทุกๆงานของเขา มันเป็นแค่ความรู้สึกของเราเองที่เราไปตัดสินว่ามันฟังแล้วเศร้า เราก็เลยชอบเอาของเขาไปเล่นงานศพแต่ไม่ได้มีไว้แค่งานศพ เขาก็เอาไว้ใช้เล่นในทุกๆงานประเพณีของเขาโอเคเข้าใจนะคะตอบให้ได้นะทีนี้ วงอะไรที่มีไว้เพื่อบรรเลงงานศพอย่างเดียวก็คือวงชนิดนี้ เรียกว่าวงปี่พาทย์นางหงส์ วงปี่พาทย์นางหงส์ เป็นวงดนตรีของไทยที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในงานศพเท่านั้น เพื่อใช้ในงานศพเท่านั้น คำว่านางหงส์ในที่นี้มาจากอะไรนะคะนางหงส์ในที่นี้มาจากชื่อของเซตเพลงก็คือของเพลงชุดหนึ่งที่เขาเตรียมไว้เพลงชุดนี้มีไว้สำหรับบรรเลงในงานศพเท่านั้นไม่เล่นในงานอื่นถ้าใครเอาไปเล่นแสดงว่าเธอถูกแช่งแล้วล่ะ เออ วงปี่พาทย์นางหงส์ประกอบไปด้วยปี่ชวาอันนี้เสียงปี่ชวาก็จะคล้ายๆกับเสียงปี่มอญนะก็จะออกเศร้าเหมือนกันออกเศร้าเหมือนกันแต่เบากว่านะ ระนาดเอกระนาดทุ้งฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็กกองมาลายูฉิ่งฉาบกลักมง ถามว่า ถ้าเอา ระนาดเอกเหล็กกับระนาดทุ้งเหล็กมาใส่ในนี้จะกลายเป็นวงอะไร จะกลายเป็นวงอะไรคะ ก็จะกลายเป็นวงปี่พาทย์นางหงส์เครื่องใหญ่ ก็คือมีขนาดใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองอ่านักเรียนไม่ต้องสับสนนะ ตัวเครื่องตัวระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้งเหล็กเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกขนาดของวง มี ระนาดเอกระนาดทุ้งคู่กันของวงใหญ่ของวงเล็กคู่กันแบบนี้ก็จัดว่าเป็นเครื่องคู่ ถ้ามีแค่ระนาดเอกหนึ่ง ก็จะเป็นเครื่องห้า อย่าสับสนไปจัดเรียงลำดับสมองให้ดีนะคะ ประมาณอย่างนี้ อันนี้คือลักษณะวิธีการดูวงปี่พาทย์นะ แล้วก็วงอื่นๆด้วยนะ หมดกี่โมงคะ สามสิบ ครูจะค้างไว้ที่วงเครื่องสาย ค้างไว้ที่วงเครื่องสาย การบ้านของวันนี้ให้นักเรียนไปเขียนสรุปเนื้อหาที่ครูสอนวันนี้ทั้งหมดมาส่ง ส่งในชั่วโมงหน้าที่เป็นวิชาทฤษฎี เรียนเมื่อไหร่ วันพฤหัสบ่ายเนาะ วันพฤหัสบ่ายคาบคาบแรกใช่ไหมอ่าคาบแรกแล้วก็คาบคาบถัดไปเป็นคาบปฏิบัติ อ่ามีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ให้ทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะทำลงในกระดาษ เอ สี่ แล้วเอามาส่งครู ก็คือใครที่จดไปแล้วก็จดมาส่งนะ ตรวจเช็คข้อมูลให้ดี ใครที่ถ่ายวิดีโอไปก็ไปเปิดฟังแล้วก็เขียนมา อย่าลอกกันมาส่งนะ เขียนของใครของมัน เขียนตามความเข้าใจของเราเอง เพราะนี่คือเราก็จะเอาอันนี้แหละไว้อ่านตอนสอบนะคะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรเชิญค่ะหัวหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เอาไปถ่ายหลุม